ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมีนนั้นคือดาวพฤหัสบดีนะครับการที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมิถุนเรียกได้ว่าถึงแม้คุณจะเป็นปลากก็จริงแต่คุณก็ยังติดตำแหน่งของอุจจาวิราชอยู่เพราะฉะนั้นการขยับขับเคลื่อนชีวิตของชาวราศีมีนนั้นยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ยังอยู่ในจุดที่สามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าหรือชีวิตของคุณนั้นนะครับถึงแม้มันอาจจะมีความไม่ค่อยมั่นคงนักหรือมันอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างแต่พลังงานชีวิตนะครับก็ยังเป็นอุจจาวิราชหรือยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าแข็งแรงในการที่จะขยับขับเคลื่อนได้อยู่นั่นเอง ยิ่งนะครับในจุดตรงข้ามก็ยังมีทั้งดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวที่ support กับพลังงานของดาวพฤหัสทั้งสิ้นอาทิตย์กับพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นลักษณะของการเกื้อกูลแล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณในเดือนนี้นะครับสำหรับในเดือนมกราคมยังถือว่าอยู่ในจุดของความราบรื่นดีนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวการงานของคุณนั้นนะครับก็คือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสของคุณนั้นติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุจจาวิราชนะครับก็ถือว่ายังขยับขับเคลื่อนได้ดีอยู่และยิ่งนะครับพอมาดูในภพเรือนกัมมะก็ยิ่งดีมากๆกันเลยทีเดียวเรียกว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของดาวพุธขณะที่ดาวพุธยังอยู่ในเรือนของพฤหัสแบบนี้เป็นลักษณะของเกษตราธิบดีสลับเรือนกันเป็นการเกื้อกูลการก่อเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่มันก็จะส่งผลลัพธ์ทางการงานของคุณนะครับที่จะทำให้การงานของคุณนั้นมีความราบรื่นมีความสำเร็จแล้วก็มีเรื่องราวของสิ่งดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับการงานได้เรียกได้ว่าใครคาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตด้านการงานแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ และพอมองย้อนกลับไปในภพการงานของคุณนะครับก็ปรากฏว่ามีทั้งดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารโคจรอยู่เท่ากับว่าด้านการงานของคุณในเดือนนี้จะมีเรื่องราวการงานที่เติบโตดีมากบางคนอาจจะมีความวุ่นวายสักหน่อยแต่ก็เป็นความวุ่นวายที่จะก่อตัวกับการที่ทำให้คุณเองนั้นเติบโตขึ้น ซึ่งนะครับถ้าเกิดใครนะครับเจ้าของธุรกิจส่วนตัวที่คาดหวังเกี่ยวกับการที่ต้องมีออเดอร์ปังๆรัวๆหรือลูกค้าเข้ามาเยอะช่วงนี้แหละครับลูกค้าจะเต็มกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าคุณจะมีออเดอร์ปังๆรัวๆทำให้นะครับตัวของคุณเองนั้นจะสามารถมีธุรกิจการงานที่เติบโตขึ้นได้อย่างมากกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าในเดือนมกราคมนี้ของคุณถือว่าด้านการงานดีเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการงานเรียกได้ว่าทุกๆการลงทุนธุรกิจนะครับจะไม่สูญเสียเปล่าทุกอย่างนะครับที่ทำลงไปเกี่ยวกับการลงทุนด้านการงานแล้วก็จะก่อตัวให้เกิดส่งผลลัพธ์นะครับเกี่ยวกับในลักษณะของการสร้างงานสร้างเงินเงินที่ทำงานได้งานที่ทำเงินได้นะครับมันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับมันจะเป็นลักษณะของชีวิตของคุณนั้นจะดีมากๆเลยทีเดียวเกี่ยวกับการเงินนะครับเพราะมันจะเปรียบเสมือนกับการเงินของคุณนั้นจะขยับเติบโตขึ้นได้อยู่ตลอดโดยเฉพาะการเงินของคุณนะครับหลังจากในช่วงของวันที่15มกราคม ดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินจะโคจรเข้ามาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดกันเลยทีเดียวฉะนั้นการที่ดาวมหาอุดของคุณเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการเงินตรงนี้และแถมโคจรเข้าไปสู่ในเรือนลาภะเรือนของโชคลาภเท่ากับว่าการเงินของคุณนั้นจะมีเรื่องราวสิ่งดีๆกันเกิดขึ้นใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตจะปรากฏขึ้นมาใครคาดหวังเงินช่วยเหลือก็จะปรากฏขึ้นใครคาดหวังเงินรายได้แบบฟลุกๆนะครับก็จะปรากฏขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าอังคารได้ตำแหน่งมหาอุดคือเงินเยอะเงินมากและแถมอยู่ในเรือนลาภะเรือนของโชคลาภโชคลาภที่ได้มานะครับจะก่อเกิดในลักษณะของสิ่งที่จะเป็นตัวเงินนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเงินเยอะเงินมากจะมาจากโชคลาภได้ด้วยเช่นเดียวกันมันก็เลยส่งผลลัพธ์ทำให้ในเดือนนี้ของคุณนั้นด้านการเงินถือว่าดีมากๆกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวพุธการที่ดาวพุธของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูและก็จุดจังหวะที่เรียกว่าราศีธนูเองคือดาวพฤหัสก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนพุธตรงนี้มันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้ด้านความรักของคุณจะมีจุดของการลงเอยดีจะมีจุดของการเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีจะมีจุดของการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทำให้ความรักของคุณนั้นนะครับใครที่โสดอยู่ก็จะมีโอกาสได้ดีเรื่องความรักได้ดีมากๆเพราะเปรียบเสมือนกับดาวประจำตัวด้านความรักคือดาวพุธโคจรอยู่ร่วมกันกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนั่นเองมันก็จะกลายมาเป็นจุดของการที่เกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับซึ่งถึงแม้นะครับวันที่ 11 มกราคมดาวพุธจะย้ายออกไปนะครับแต่ก็ดาวศุกร์ย้ายตามมาอยู่ดีในวันที่ 15 เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรักก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าเส้นทางความรักของคุณนั้นยังประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นคนโสดนะครับก็จะมีโอกาสได้คู่ครองเกิดขึ้นหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีใครคาดหวังขอความช่วยเหลือจากคู่ครองแล้วก็เขาก็จะให้คุณได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวก็ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าช่วงจังหวะของเดือนมกราคมนี้ด้านความรักก็เป็นจุดเด่นอีกเรื่องนึงที่จะก่อตัวขึ้นมาให้แก่ชาวราศีของมีนนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้นะครับก็คือเดือนมกราคมของชาวราศีมีนนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวความราบรื่นของคุณค่อนข้างจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือเรื่องความรักของคุณนั้นจะมีโอกาสประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ในทุกๆเรื่องราวเรียกได้ว่าในเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีมีนจึงเป็นเดือนที่จะสามารถทำให้คุณยิ้มได้นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ